อันยองสวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูว่าข้าว เกาหลีเขาปลูกข้าวบ่เขาปลูกข้าวแล้วข้าวที่เขาปลูกเป็นยังไง มันสวยไหมมันเหมือนบ้านเราไหมผมจะมาให้ดูว่าที่เขาปลูก มันเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า หรือการปลูกเป็นยังไงเขาหว่านเอาคือบ้านเฮาบ่เขาดำนาใช้คนดำเหมือนบ้านเราไหมมาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันว่าผมจะให้ดู แต่ตอนเนี้ยตอนที่เขาเริ่มลงมือทำตอนที่เขาลงมือทำเนี่ยบ่ได้ถ่ายไว้ <laughs> คือไม่คิดว่าจะทำช่อง ทีเนี้ยข้าวข้าวเขาแต่ตอนนี้มันเริ่มเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นดอกข่าแล้วเป็นดอกข่าแล้วเราจะให้ดูตอนที่มันเป็นข้าวที่กำลังเจริญเติบโตของเขาว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้าวเขามันเป็นยังไงนะครับนะ นี่แหละครับข้าว ข้าวบ้านเขาไม่รู้ว่าเขาอนุญาตให้ลงไปหรือเปล่านี่ข้าวด้วยอันนี้คือข้าว นี่เบื้องต้นเขาเขาดูต้นข้าว อันนี้เขาใช้รถดำเขาใช้รถดำนาด้วยครับ เขาใช้รถดำนา รถปลูกเขาไม่เล่นออกทีทีเขาต้นกอแต่ละกอเนี่ยต้นไม่เยอะนะต้นประมาณไม่เกินสองสามกีบผ่านบ้านเท่ากับมันไม่เกินสองสามกีบ แต่ละกอมันมันแตกกอออกมา ดู ดูก้าวเขาไม่มีหอดหญ้าบ้านเขาไม่มีหญ้าเลยนะเขาเขาบ้านเขาเห็นไหมสวยปะเป็นดอกคากำลังเขาเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้อะแต่มันกลายทอกแล้วอะเนี่ยบ้านเขา คือคือจริงๆครับคือจริงๆบ้านเขาเนี่ยมันมีเขาบ้านเขาชนชนรับประทาน คือน้ำน้ำมันถึง น้ำมันถึงแล้วเขาเก็บน้ำได้กักน้ำได้แล้วคุมหญ้าได้ด้วย บ้านเขาบ่มีหญ้าเลยบ่มีหญ้าจักเส้นเลยบอกซื่อซะคือดีอีหลีดีอีหลี คือชลประทานบ้านเขามันคือน้ำมันถึงมีหอดทักคอนกรีตเนาะท่าคอนกรีตเบิ่งเลยท่าคอนกรีตไปหน้าเฮ้ยอันนี้แค่ อันนี้แค่อยู่ใกล้โรงงานใกล้โรงงานซื้อในชนบทแต่อยู่กลางทุ่งนาอยู่กลางทุ่งกลางท่าอยู่กลางทุ่งกลางท่าบ้านเขาก็มีเหมือนกันนะบ้านเขาก็มีเหมือนกันได้แต่ ทุกทุกพื้นที่มีหอเสาไฟมีทุกเสาไฟมีเสาไฟมีไฟเขาเรียบร้อยแล้วมีชลประทานมีน้ำปล่อยน้ำปล่อยหยังเขาเรียบร้อยกักน้ำข้าวได้คนจะทำนาคือกันคือคือกันกับบ้านเฮาเลย บางบางบางไฮ่นาบางทงนี่บางทงนี่ก็เกี่ยวเลยเด้บางทงนี่เขาก็เริ่มปั้นปั้นเพาะปลูกอย่างอื่น หลังจากนี้คือเขาก็จะเกี่ยวอีกไม่กี่เดือนเขาก็เกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ทำอย่างอื่นเมื่อนั้นเขาก็ปล่อยดินตากดินไว้เมื่อนั้นเขาก็ปลูกอย่างอื่นปลูกกระเทียมปลูกหอมปลูกกระเทียมไป แต่แต่ส่วนมากเขาก็ยังไม่ทำหรอกครับ ถ้าเกิดมันไม่มีเฮาเพราะว่าอีกอีกหมดหมดข้าวหน้าข้าวนี่ก็คือ เข้าหน้าหนาวช่วงช่วงไอ้ตรงเมืองที่ผมอยู่เนี่ยมันหิมะมันตกหิมะมันตก หิมะมันตกมันก็เลย เขาก็เลยไม่ทำ เขาก็น่าจะปล่อยตากดินเอาปุ๋ยมาลงตากดินไว้นี่แหละคือเขาเขาแต่ละกอเบิ่งแต่ละกอเลย ดูแต่ละกอเขา ข้าวต้นไม่สูงนะเขาต้นไม่สูงเนี่ย ดูขาผม ดูขาผมกับไปต้นเขาเนี่ยประมาณจักศอก ประมาณจักแขนหนึ่งเนี่ยต้นเขาเขาบ้านเขาข้าวเป็นเม็ดเล็กๆดูเม็ดข้าว เบิ่งเม็ดข้าวบ้านเขาเห็นไหม เม็ดข้าวเม็ดเล็กๆเองเม็ดป้อมๆเห็นไหมเม็ดข้าวนี่คือเม็ดข้าวนะก็คือเขาบ้านเฮาเด้เขาเม็ดป้อมๆเขาญี่ปุ่นเขายังไปยังสั่นล่ะ แต่ว่ากินแซ่บแซ่บ กินแซ่บแซ่บเนี่ย หน้าไฮเดี่ยวได้นี่ที่เหลียวเห็นอยู่นี่คือนาไฮหน้าไฮเดี่ยวได้นี่ ไฮหน้าไฮเดี่ยวทั้งหมด <laughs> นี่คือไฮหน้าไฮที่สอง คือ มองไงคือว่าเขาปรับพื้นที่ปรับอะไรได้ดีมากเลยปรับพื้นที่ปรับหยังขึ้นมา คือเปิดน้ำลงนี่ซ้ำกันเปี้ยเลยซ้ำกันเปี้ยเลย แล้วเครื่องมือเขาก็ดีเครื่องมือเขาก็ครบทุกอย่างเลยเขาเพาะกล้าใส่ถาดหลุมเพาะกล้าใส่ถาดหลุมเรียบร้อยแล้วมั้ยเพาะกล้าใส่ถาดถาดดำน่ะ แล้วก็มีรถรถมาดำปั้นเตรียมดินเตรียมหยังเรียบร้อยปั้นน้ำค้างไว้เรียบร้อยเวลาเขาจะดำเขาก็เป่งน้ำออกมาปั้นใหม่แล้วก็ดำ ดำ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 แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่แล้วแต่หน้าแต่ละธง เขาทำเขาทำเขาทำ บอกไงคือว่าเขาทำนี่เสร็จแล้วคือเขาขายนะ ขายเขาไม่ได้เก็บเป็นสีคือบ้านเฮาเด้ขายเพราะเขามีมีจุดรับซื้อคือสหกรณ์บ้านเฮาเลยเขาเหมือนสหกรณ์บ้านเขาเลยเขามี เขาเฮ็ดเป็นคือธนาคารสหกรณ์เพื่อการเกษตรบ้านเฮากับธนาคารบ้านเขากับธนาคารน้องยอดเป็นสีเขาก็คือก็คือเขาก็ไปกู้ตรงนั้น ถ้าเกิดสินค้าเอ้ยคือเครื่องมือการเกษตรของเขาไม่มีเขาก็ไปสามารถไปไปเช่ามาได้เช่ามาแล้วมาทำแล้วไปคืนเขาได้เนี่ยบ้านเขาดีจริงๆดีตรงนี้แหละ คือใครจะทำเฮาใครจะทำเฮาทำอะไรแบบเนี้ยใครจะทำเฮาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังกระสร้างเนี่ยเขาก็ไปกู้กันกับบ้านเฮาเลยคือทกสบ้านเฮานี่แหละบอกง่ายแต่ของเขาเนี่ยมันครบวงจรทุกอย่างที่เฮ็ดเสร็จแล้วเอาเจ้าไปขายเขาแล้วเขาหน้าหน้าที่เนี่ยเขาจัดการเองเลยคือเขามีธนาคารทุกธนาคารของเขาเนี่ยเขาจะมีร้านค้า ร้านค้าน้องยอบเขาเนี่ยแล้วเขาก็เข้านั่นเลย ดี เกษตรกรบ้านเขาถึงรวยไงครับถึงรวย นี่ข้าวปลูก ไม่รู้ว่าข้าวสองสองสองไฮนี่มันไม่รู้ว่าข้าวสองไฮนี่มันจะเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันบ่อันนี้ก็บ่รู้กันนะอันนี้มันว่าท่านได้ ว่าท่านได้เป็นเม็ดว่าท่านได้เป็นน้ำนมอยู่ เห็นไหม <laughs> ยังเป็นจังซี่อยู่ แต่ฝั่งนี้เริ่มเริ่มเริ่มโกงข้อแล้ว นี่แหละครับพื้นที่ที่ผมอยู่ที่ผมอยากให้ดูว่านานาให้นาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงที่เขาไทย ช่วงที่เขาไอ้ เกี่ยว เกี่ยวเขาก็มีรถเกี่ยวได้รถเกี่ยวมาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศรถเกี่ยวเป็นยังไง เนี่ย เนี่ยผมก็ไม่รู้นะเพราะผมก็เพิ่งเข้ามาในเกาหลีกับเมื่อกี้ปีผมก็เลยไม่รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเป็นที่ของต้องเช่ารัฐบาลหรือเปล่าอันนี้ผมก็บ่มั่นใจให้กันนะครับแต่แต่อย่างน้อยๆก็ก็เห็นแต่เจ้าเดียวแล้วมาเฮ็ดอยู่นี่เนี่ยข้าวแล้วน้ำเขาปล่อยน้ำออกเขาเขาเพิ่งเขาเป่งน้ำออกแล้วเขาพวกง่ายคือว่าเขาแกล้งแกล้งเขาไหมก่อนหน้านี้ที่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 มันจะแตกกอเนี่ยเขาเป่งน้ำมันเขาเป่งน้ำออกเบิดจนแห้งจะว่าดินแตกเขิบเนี่ยจะว่าดินแตกเขิบแล้วเขาก็เอาปล่อยน้ำเขามาแต่เขาเขามันแตกกอแตกกอแล้วก็นี่ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงแล้วแต่เขานะครับเด้อนี่แหละครับนี่คือทุ่งนาของเขาผมถ่ายเบิ่งรอบๆเลยทุ่งนาของเขาไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่ามันย้อนแสงมันก็เลยไม่ชัดนะนี่แหละครับนี่แหละครับที่ผมอยากให้ดูอยากนำเสนอคือคือพอไงเขามันดีอ่ะเขาใช้รถเขาใช้รถดำเป็นเบิ่งเขาใช้รถดำแล้วมันมันเป็นแถวเดียวเลยเด้บ่ได้ซับวางคือบ้านเฮาเด้จะใช้รถดำเป็นประมาณนี้แหละครับใส่รถดำแล้วก็ทีจัดเลยเด้ทีจัดเลยบางช่วงที่มันหมองมันมีน้ำแล้วมันทีมันแตกกอเห็นปะทีแล้วมันแตกกอออกเห็นปะสวยปะใหญ่ปะแล้วข้าวให้นี่ว่ามันได้หน่อยเด้นี่ได้เยอะมากเลยแล้วมันให้หน้าให้เดียวพุ่นจะว่าหอดขอบโรงงานพุ่นให้หน้าให้เดียวเลยเด้นี่จะว่าหอดพุ่น <laughs> แต่มันคนดำกับจักมือจักสีเหลืองก็บ่จักกับมันดับเองนั่นแหละครับนี่แหละครับที่เอามาให้ดูคืออยากให้เบิงอยากให้เบิงว่าบ้านเขาเป็นจังไดเขาพัฒนาจังไหนบ้านเราก็น่าจะมีแหละครับแถวภาคกลางแต่บ้านเฮาแถวบ้านผมไม่น่าจะมีเพราะบ้านผมมันจะไปไห้หน้าไห้น้อยๆไห้น้อยๆแหละครับลงทุนขนาดใดลงทุนขนาดใด <laughs> ขับรถออกมาเลยขับรถออกมาเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้คนที่อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าอยู่บ้านเขามีอย่างแนี้มีไห้ไม่น่าคือบ้านเฮาบ่ลงทุนออกมานะครับลงทุนขับรถออกมาเองเลยเด้ <laughs> นะครับขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันครับขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกด subscribe นะครับได้ขอบคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับถ้าเกิดมีอะไรดีๆคลิปอะไรดีๆถ้าเกิดหิมะตกหรือวิวดีๆบรรยากาศดีๆผมจะถ่ายลงให้ดูแบบเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับอันยองอันยอง